ครับสวัสดีครับ คิดเป็นทำได้นะครับวันนี้อาจารย์อรัญนะครับนำเสนอ เกี่ยวกับ ติด พ่วงข้างแบบสลัก คันนี้ก็เป็นรถคันใหญ่เลยทีเดียวนะครับน่า เป็นรถที่ สุดฮิตนักเที่ยว แต่วันนี้เขาต้องการมีที่พักที่นอน ก็เลยมาหันมาติดพ่วงข้างครับ ครับนี่ก็เป็นรถตัวใหญ่เลยสามร้อยซีซี นะนี่ เดี๋ยวก็จะติดสลัก นะติดพ่วงแบบสลักเลยนะครับนะติดแบบสลัก นะครับนะเราก็จะต้องมาดูกันว่าติดแบบไหน อ่ามีใครอยากจะติดบ้าง นะครับ ก็ส่วนมากก็ติดก็จะติดข้างซ้ายนะครับไม่ได้ติดข้างขวา เออข้างขวาก็ต้องไปติดที่ต่างประเทศนะครับนะเพราะว่ารถเราวิ่งซ้าย อันนี้ก็มา นู่นแล้วครับไกลสักหน่อยหนึ่ง พระพระนครศรีอยุธยาเอออีกแล้วนะครับนะมาที่นั่นอีกแล้ว นะชื่อเสียงโด่งดังมาก เอาละเดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกันจะทำแบบไหน โอเค ครับเราก็มาต่อกันเลยนะครับ ว่าวิธีการใส่ อ่าการทำหูติด ใส่รถรุ่นนี้ก็คือดีเบล สามร้อยซีซี นี่ ตัวก็ใหญ่พอสมควรนะครับน้ำหนักเยอะ นะเราก็มาดู ชุดที่เราจะใส่ติดตั้ง ทำไว้แล้วนะครับนะเดี๋ยวเราก็จะไปดูว่า ติดตรงไหนบ้างแล้วก็ทำอย่างไรนะครับเอาละเชิญชมได้เลยครับ ครับเรามาดูกันเลยนะครับ นี่แหละจุดนี้แหละครับนะด้านในเขาจะมีเหล็กนะครับผสม พลาสติก อ่าก็เราก็ติดตรงนี้โครงดูก็แข็งแรงนะฮะผมก็ดูแล้ว โอเคมาดูใส่กันเลย นี่ครับชุดนี้ที่เราจะต้องใส่ นะครับนะชุดนี้เป็นข้างหลัง นี่นะครับแปะเข้าไปตรงนี้เลยครับนี่สีดำเหมือนกันครับจะมองเห็นได้ชัดดี <laughs> ไม่ใช่ถ้าเราทำสีอื่นมันก็มองแปลกๆครับเราก็สีดำหน่อยรถตัวนี้ก็จะชอบสีดำๆนะครับนี่แล้วก็เปลี่ยนน็อตสแตนเลสให้เขาเลยนะครับเป็นน็อตสแตนเลส อ่านี่ ไม่ว่ารุ่นไหนมานะครับถ้ามาถึงที่นี่ก็ต้องเซ็ตกลับบ้านได้แน่นอนครับไม่มี ไม่มีอ่าแช่ไม่มีดองครับนะกลับบ้านได้หมดเลย อ่า เราก็ต้องทำกันอย่างนี้แหละนะครับกันเดี๋ยวจะกระทบกัน นะ ก็ลำบากอยู่ ครับใส่แป้นด้านไหนครับ น็อตยาวมากก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวก็จะไป โดนล้อเออโดนยาง ได้ละได้ละ ไป เรียบร้อยครับใส่ หัวเข้าไป นี่ครับสลัก ปึ๊บสีดำเหมือนกันนะครับอืมสีดำนะนี่เรียบร้อยครับหนึ่งตัวแข็งแรงครับ ตัวที่สองก็อยู่ตรงพักเท้านะครับ อ่าตรงพักเท้าตรงนี้ เราก็ ชุดนี้เลยครับ ชุดนี้เลยนี่ ทำอย่างนี้ครับ นะทำเองได้เลยนะครับถ้ามองแล้วพอเดาๆได้ฮะอ่าใครเป็นเจ้าของรถอะพอเดาได้ก็ทำเองได้เลยนะครับ นะนี่ ใช้น็อตสแตนเลสเหมือนกันสองตัว เราก็จะต้องถอดของเก่าออกก่อน ของเก่าน็อตเขาจะสั้นนะครับเราก็จะใส่น็อตยาวเพิ่มเข้าไป มันจะได้ขันได้ลึกๆ แล้วมีน็อตเดิมก็จะเป็นอย่างนี้ นะหัวใหญ่ นะแต่วันนี้เราก็เอาหัวสิบสองไปแต่ใส่แป้นเพิ่มนะครับนะใส่แป้นเพิ่มเป็นสแตนเลสนะครับ ไปเลย ยกเข้าไป นะครับตัวบน นี้ตัวล่าง นี่เลยครับ สิบสอง น็อตเขาขันได้ลึกนะครับเราล้างไอ้นั่นไปแล้ว อันนี้แน่นเลยครับเต็มที่เลยครับน็อตก็จะ ไม่ถึงข้างในนะฮะน็อตไม่ถึงข้างในไม่โผล่ เพราะว่าเราก็เอามาพอดีพอดีเผื่อหน่อย ร้อยครับ ร้อย แน่นปึ๊บ นี่ ตัวนี้เป็นตัวใส่ ครับ เราก็ใส่ไปเลยครับปึ๊บ ปึ๋ง ปั๊วนี่เรียบร้อย ตัวที่สองอันนี้ชั่งน้ำหนักเรียบร้อยแล้วครับแต่ตั้งให้ตรง นะครับฐานนี้ก็ต้องตรงครับเที่ยงครับตัวนี้จะเที่ยง เสมอกับล้อเลยจะเที่ยงครับนะอ่า ตัวนี้ล้มมาหน่อยตัวหลังก็ล้มมาหน่อยตัวหน้าก็ล้มมาหน่อยเอาละเดี๋ยวเรามาถึงตัวสำคัญนะครับตัวข้างหน้านะครับอ่าข้างหน้า ยากกว่านี้อีกหน่อยครับ ทำของดำตาก็ไม่ค่อยจะเห็น นี่ครับนี่นี่นี่ เห็นไหมครับตัวนี้ นะ ดำตึ๊บเหมือนกัน นะชอบสีดำดำ แล้วก็ตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้จะใส่เข้าไปข้างในก่อนนี่ นะตัวนี้ก็จะใส่ เข้าไปตรงนี้ อ่าเป็นตัวล็อกนะครับ ตัวนี้ไม่มีคันนี้ไม่มีเจาะเลยนะครับนะไม่มีเชื่อมติดกับรถเลยรถขาวสะอาดเลยครับรถไม่มีรอยตำหนิเลยครับนะ อ่าแล้วก็ใส่ตัวนี้นะตัวนี้เป็นตัวประกบตัวล่างนะครับขันหนีบ ขันหนีบเลยครับนี่ขันหนีบ อ่าขันหนีบนะครับ ตัวนี้ก็ล็อกยงบนนี่ นะ ขันหนีบเลยหกเหลี่ยมเหมือนกัน หกเหลี่ยมสแตนเลสเหมือนกันครับ หกเหลี่ยมสแตนเลสเหมือนกัน ปึ๊บ ที่จะมองไม่ค่อยจะเห็นนะครับเดี๋ยวเรา เบิร์นกล้องมาทางนี้นิดนึง นี่ นะนี่นะครับโอ้มันก็มองเห็นยากหน่อยครับ เออ ใส่แว่นเอาละใส่ให้ครบเลยตัวหนึ่งนะเพื่อล็อกตัวนี้ให้อยู่นะครับ
มีตรงนี้อีก
นะ เพื่อล็อกตัวนี้ให้อยู่นี่ใส่ตรงนี้ ขันน็อตผมเล่น นะ ละเอียดละออนะครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกครับล็อกติดกระโครง นะครับล็อกอีกทีหนึ่ง นี่ ไปเลยขันเลย ครับ ตัวนี้เป็นขัน ตัวยึดด้านในนะครับ ยึดรองด้านในจริง ปึ๊บอยู่ อย่างสิบสี่ครับนี่ จะมันจะหนีบเอาไว้ตรงนี้ฮะมันจะหนีบไว้จะหนีบ อ่าขันบีบไว้แล้วก็มีน็อตล็อกตวงกันถอย นะครับนะตัวนี้มันก็จะไม่สายไปสายมาอย่างนี้นะครับ จะไม่สายไปสายมาแล้วก็จะไม่ไปอย่างนี้ ครับล็อกไว้ แน่นเลยครับ ถ้ามันขยับยังไงขี่ๆไปแล้วก็มาเร่งน็อตเพิ่มอีกทีนึงครับนี่แล้วก็เราก็ล็อกน็อตตัวเมียด้านในอีกทีนึงครับ ไหลล็อกนะครับ นี่ โอเค ก็ น็อตตัวนี้ย้ำมาตัวนี้ประกบนะครับได้เข้าได้เข้างามพอดีเลย นะครับ น็อตสแตนเลสทั้งหมด การขึ้นสนิม การถอดยากในภายหน้า ครับนี่ครับ ทำแบบฉบับกันแบบพิเศษพิเศษเลยครับแล้วแต่รอได้ครับถ้ารอได้ก็มา มาทำกันถ้ารอไม่ไหวก็อย่าเพิ่งมาครับเพราะว่ามันทำด่วนไม่ได้นะอันนี้มันต้องใช้หัวคิดหน่อยแล้วก็ใช้เวลา แน่นตึ๊บเลยครับนี่ แน่นเลย อุ๊บเสร็จเรียบร้อย ไหน เอาตัวเมียมาใส่นี่ตัวเมียนะครับฟั่มกันไปฟุ๊บ ใส่ชั่ว นี่เรียบร้อยครับนี่ เดี๋ยวเราก็ไปทำการติดได้เลย นี่ครับเวลาเลี้ยวมาก็ไม่ติดไม่ชนนะครับนี่ไม่ติดไม่ชนพอดีเลย นะนี่ เอา สามจุดนะครับเดี๋ยวเรา ส่องกันให้เห็นละเอียดละเอียดอีกนิดนึงอ้าวเดี๋ยวเรามาดูละเอียดกันอีกทีนึง นะครับนี่ ให้เห็นกันชัดๆนะครับ นะอ่านี่ ให้เห็นกันชัดๆไปเลยแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ หวงวิชาอยู่แล้วนะครับนะ ถ้าใครอยากจะเอาไปทำเป็น ที่ขายก๋วยเตี๋ยวขายของบรรทุกอะไรก็แล้วแต่ครับติดตั้งแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับนะข้างล่างก็ เป็นลักษณะนี้ นี่ ให้เห็นกันชัดๆเลยจะได้ก๊อปจะได้อะไรทำได้ฮะทำได้นะครับ นะทำรูปแบบทำตามๆได้นะครับไม่หวง นะครับเพราะว่าผมทำคนเดียวก็ไม่ไหว นี่ข้างหลัง นะครับข้างหลัง อืม อืม เอาอย่างนี้เลยก็ไม่ยากเท่าไหร่ข้างหลังตรงกลางแต่ลำบากตรงข้างหน้านะครับ เอาละคันนี้ก็ วิธีการติดสลักก็ ใช้เวลา พอสมควรนะครับ ก็ติดตามตอนติดพ่วงข้างกันนะครับ นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย รอชมคลิปหน้าตอนต่อไป วันนี้ สวัสดีครับ